สนับสนุนโดย Oppo Finder จาก Oppo Mobile
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์และบรรยากาศสบายสบายแบบนี้จนว่าเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงสนุกสนุกกันดีกว่าค่ะงั้นขอเริ่มต้นกันที่บรรยากาศการแจกลายเซ็นปฏิทินของช่องสามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันสุดท้ายเหล่าพระนางตัวจี๊ดเขาผนึกกำลังกันมาอย่างหนาแน่นจริงๆนะคะทั้งณเดชน์ยาย่าบอยมากกี้มาคิมพี่แอนทองพี่อั๋นแต้วแมทโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
มากันแบบหนาแน่นและเยอะมากจริงๆค่ะทั้งเหล่าแฟนๆที่มารอกันตั้งแต่หกโมงเช้าทั้งจากในกรุงเทพและต่างจังหวัดกับการเซ็นปฏิทินในวันสุดท้ายของเหล่าดาราช่องสามที่อาคารมาลีนนท์โดยเมื่อวานนี้มาต่อแถวกันเกือบเก้าร้อยคิวแถมพกกันมาคนละเป็นตั้งโตๆงานนี้เหล่าพระนางช่องสามก็สุดอึดตั้งใจเซ็นกันแบบสุดฤทธิ์ไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวเมื่อยเริ่มตั้งแต่หนุ่มบอยปกรณ์ที่ปลีคิวทองแม้จะมีเวลาเพียงน้อยนิดจริงๆเพราะติดภารกิจต้องขึ้นเครื่องไปทำงานต่างจังหวัดก็ยังขอมาเซ็นและเจอแฟนๆเพื่อขอบคุณให้ด้วยตัวเองวันนี้ก็เลยนัดคู่ขวัญสาวมากกี้รีบมากันตั้งแต่เช้าตรู่เลยละค่ะ
ก็สามารถจัดคิวให้มาเซ็นลายเซ็นสำหรับแฟนๆช่องสามใช่ไหมคะ
ครับผมไม่งั้น กลัวกลัวเดี๋ยวปีหน้าเขาไม่ให้ลงอยู่ในปฏิทินครับต้องรีบมารีบมาแบบว่าไม่หรอกความจริงก็คือเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการขอบคุณแฟนๆของช่องสามด้วยที่แบบว่าคอยชมพวกเรามาตลอดอะไรอย่างนี้เนาะก็
ใช่ค่ะ
นานๆทีก็ได้มาเจอกันก็ดีครับ
ใช่ค่ะ
ตามมาด้วยกองทัพดาราแบบแน่นๆนำโดยพี่ใหญ่อบอุ่นอันวิทยาหลุยส์สกอตสาวแต้วณฐพรแมทพิรณีน้องแพททันชนกกูดมารีเบอร์เนอร์และพระเอกน้องใหม่คุณชายรัชชานนท์จากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพหนุ่มบอมธนินที่มาเซ็นกันแบบ non-stop มือเป็นระวิงเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าธันวาเนี่ยค่ะจะมีละครเรื่องตะวันฉายในม่านเมฆนะคะเล่นคู่กับพี่บอยปกรณ์ค่ะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ปีหน้ามีแน่นอนค่ะสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะตอนคุณชายรัชชานนท์ค่ะ
แฟนๆ บอกว่าปฏิทินขายหมดเร็วมาก แล้วก็ตอนนี้หายากมาก ใครเจอที่ไหนต้องรีบตะครุบซื้อไว้ แล้วก็เจอที่ไหนก็อย่าลืมเหน็บปฏิทินมาด้วยนะว่างๆ แล้วก็เจอกันที่ไหนแล้วก็จะเซ็นให้ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับช่องสามนะครับ
ครับ
ส่วนเจ้าหญิงวงการบันเทิงพี่แอนทองประสมก็นำทีมน้องรักหนุ่มหมากปรินมากับเสียงกรี๊ดและยังมีลีลาอ้อนแฟนๆตั้งแต่หลังเวทีคู่มากับสาวมิ้นท์ชลิดาที่รีบมาฝากละครเหนือเมฆสองที่กำลังจะลงจอกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วพวกเราทั้งสองคนก็มีของขวัญปีใหม่ให้กับคนดูทุกๆคนนะครับก็คือละครเรื่อง
เหนือเมฆสองค่ะ
ครับผมจะ on air ประมาณเดือนธันวาก็ฝากติดตามด้วยครับ
หนุ่มป๊อปถากูลก็มากับพระเอกน้องใหม่คุณชายรณพีหนุ่มเจมส์มาจากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพที่อึดไม่แพ้ใครค่ะเพราะเซ็นอยู่กันจนหยดสุดท้ายหนุ่มณเดชน์ก็มากับสาวคิมเบอร์รี่พร้อมฝากละครเรื่องใหม่แรงปรารถนาค่ะ
ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับผมแล้วก็น้องคิมเบอร์รี่นะก็เป็นตัวแทนของเรื่องแรงปรารถนานะครับผม
ต้อนรับปีใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ต้อนรับปีใหม่ให้กับแฟนๆทุกคนแล้วก็แจกลายเซ็นให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วย
ค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายของวันด้วยน้องยาย่าที่รีบพุ่งตัวออกมาจากห้องสอบเพื่อมาเจอกับแฟนๆที่ช่องสามโดยเฉพาะงานนี้นอกจากความมาราธอนที่เซ็นกันจนคนสุดท้ายตั้งแต่ สิบโมงเช้ายัน สี่โมงเย็นแล้วยังมีช็อตสุดประทับใจจากแฟนคลับหนุ่มน้อยน้องบาสที่ถึงแม้จะมาซื้อปฏิทินไปฝากคุณยายที่บ้านไม่ทันแต่ก็ได้เล่นดนตรีเป่าแซกโซโฟนประกบคู่กับพี่ณเดชน์ที่ร้องเพลงฝากไปถึงคุณยายที่บ้านแล้วด้วยยังขอฝากไปถึงแฟนๆละครครอบครัวช่องสามทั้งประเทศอีกด้วยล่ะค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะคนมาให้กำลังใจเราเยอะมากเลยค่ะ
ก็ผมก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าการที่เราเซ็นปฏิทินให้ครั้งนี้จะเป็นความสุขให้ทุกๆคนได้ตลอดทั้งปีครับผมขอบคุณครับ
เต็มตาเต็มใจกับพระนางสุดโปรดกันไปแล้วนี่แค่ยกแรกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพักโฆษณากลับมาจันจะพาคุณผู้ชมไปสูดบรรยากาศเย็นสดชื่นพร้อมกับเกี่ยวก้อยพ่อเลี้ยงสุดหล่อพี่เคนธีรเดชไปกระหนึงกระหนิงเก็บสตรอเบอรี่ที่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเก็บสตรอเบอรี่กับเดอะแก๊งมัจจุราชสีน้ำผึ้งกันแล้วล่ะค่ะได้ข่าวมาว่าเก็บกันเพลินเก็บไปกินไปอากาศก็ดีดีสดชื่นเย็นฉ่ำโอ้ยเห็นแล้วอยากไปมั่งจังเลยอะ
อย่าอิจฉาไปเลยค่ะสาวเจินเพราะได้ข่าวว่าทริปขึ้นดอยของชาวคณะมัจจุราชสีน้ำผึ้งคราวนี้ยากลำบากกันไม่น้อยเลยค่ะเพราะต้องใช้รถโฟร์วีลของทหารเป็นพาหนะเดินทางเท่านั้นแต่พอขึ้นมาถึงโครงการพระราชดำริสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางก็อย่างที่เห็นละค่ะสวยงามจนแทบลืมหายใจกันเลยทีเดียวแถมอากาศก็เย็นฉ่ำสดชื่นเลยทำงานกันได้อย่างราบรื่นสุดๆโดยเฉพาะฉากเก็บสตรอเบอรี่ที่ทุกคนรอคอยเพราะมีลูกสตรอเบอรี่สุกหวานฉ่ำเต็มต้นไปหมดเหล่านักแสดงเลยเข้าฉากไปด้วยกินสตรอเบอรี่ไปด้วยจนพุงกางกันทั่วหน้าเลยค่ะ
พี่เคนพี่เคนค่ะชูใส่กล้องให้หน่อย น้องตาล
อันนี้ เราให้เฉพาะนักแสดง
พี่บอย
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ครับ
กินสตรอเบอรี่ไปหลายลูกแล้วเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายครับ
หวานมาก
กล้องยังไม่ทันคัดก็กินกันแล้วนะฮะ
ตอนนี้ลูกเขาอาจจะยังไม่โตมาก
นี่นี่ขอลูกขาวๆอันหนึ่งที่บอกว่าขาวๆก็อร่อย อืมนี่โอ้โหขาวจัง ไอ้ลูกที่เขาจะหยิบมาดีแล้วขาวก็คือก็พอแล้ว นี่เขาบอกว่าขาวอย่างนี้ก็อร่อยดูนะครับ หวาน
หวานไหม
และละครกี่เพ้าพุธและพฤหัสที่จะถึงนี้ขอบอกว่าต้องตีกลองเรียกมานั่งล้อมจอกันเลยดีกว่าค่ะถ้าไม่อยากพลาดความรู้สึกอิ่มไปกับฝีมือการแสดงขั้นเทพของเหล่านักแสดงทั้งหมดในเรื่องที่ล้อมวงปล่อยพลังทางการแสดงให้เห็นเป็นขวัญตาในฉากที่ทุกคนในบ้านรู้ความจริงพร้อมกันกลางงานวันเกิดของอาเยี่ยว่าอาจินพี่ปูอนุวัฒน์ลักลอบเป็นชู้กับพี่สะใภ้เหมยอิงบุ๋มปนัดดาเดินหนิงนิรุตที่นิ่งขรึมมาตลอดทั้งเรื่องเลยได้ระเบิดพลังแค้นจนน่ากลัวจนทีมงานยังสะดุ้งเลยละค่ะเพยเพยก็รับไม่ได้กับการกระทำของแม่ตัวเองกรี๊ดจนเสียสติคุณนายใหญ่คุณเหลียนคุณชายรองและเพกาต่างก็เครียดจนเส้นขมับขดเกร็งเห็นได้ชัดทุกคนยกให้เป็นฉากดูดพลังที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยรีบคว้าไมค์สีสันบันเทิงมากำชับแฟนๆละครเลยว่าห้ามพลาดสักเสี้ยววินาทีเลยล่ะค่ะ
คุณเย่เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากในฮ่องกงดังนั้นเราก็เลยกลัวแล้ว ใช่ไล่ออกจากบ้านไล่ออกคือแทบจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ได้ซ้ำไปอยากให้ตบจริง
โอ้ย
บอกไปแล้ว
บอกแล้วไม่กล้าหรอกใครจะกล้า คุณกล้าไหมล่ะเออไม่มีใครกล้าหรอกทำไมต้องตบกันจริงเรา
นี่
ถูก
ถูก
การแสดงคนไม่ได้เกลียดกันไม่ได้โกรธกันสรุปสรุปแล้ววันนี้ใครเป็นชู้กับใครรู้อย่าง ไม่รู้ใช่ไหม
ยังงงๆอยู่
คนดูเริ่มงงแล้ว
เอาสารภาพเลย
ความจริงเปิดเผยว่า จิ้นเป็นชู้กับผมเอง
ด้านสองนักแสดงท็อปจรนกับกล้วยทิพารินจากละครเหนือเมฆสองมือปราบจอมขมังเวทที่กำลังจะลงจอกลางเดือนนี้ก็ได้เป็นตัวแทนนักแสดงช่องสามร่วมกับมูลนิธิครอบครัวข่าวสามขึ้นเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ พร้อมกับพี่ๆจากกองทัพอากาศไปยังจังหวัดบึงกาฬนำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวไปมอบให้แก่นักเรียนบ้านแสงอรุณที่อยู่ในพื้นที่อุปถัมภ์ของหลวงปู่ปรีดาฉันทกโรและชาวบ้านในพื้นที่รอบๆรวมทั้งถวายชุดสังฆทานจีวรและเครื่องกรองน้ำแก่พระสงฆ์ในวัดป่าดานวิเวกจากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนสังวานวิทย์หนึ่งเพื่อตรวจเยี่ยมห้องคอมพิวเตอร์ที่ทางช่องได้นำไปมอบให้ในวาระ สี่สิบสอง ปีช่องสามและมอบหนังสือเสริมการเรียนพร้อมเครื่องนุ่งห่มและเครื่องกันหนาวข้าวของเครื่องใช้จำเป็นอื่นๆให้กับน้องๆนักเรียนไว้ใช้ประโยชน์กันอีกด้วยค่ะ
รู้สึกภูมิใจเหมือนเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเติมเต็มทางด้านการศึกษาให้กับน้องๆนะคะวันนี้ก็มาดูน้องเขาก็เปิดใช้เล่นคอมให้เราดูกันนะคะก็ที่ประทับใจของที่นี่เลยก็คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นอะไรนะเป็นธรรมเนียมดั้งเดิมของเขาเมื่อเมื่อมี
อ๋อใช่ใช่
เมื่อมีเมื่อมีแขกมาเยี่ยมเยียนเนี่ยก็จะมีการพาดผ้าพื้นเมืองให้นะเราก็เลยวันนี้แบบมีการตอบแทนเล็กๆน้อยๆโดยการแบบมอบความบันเทิงให้อะไรอย่างนี้นะคะ
นี่ครับ น้องๆเขาแบบมีความสุขมากเลยเวลามีการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานดีครับ
คืนนี้ยังพอมีเวลาขอเชิญไปเที่ยวงานผ้าป่าดาราและศิลปินตลกครั้งที่ ยี่สิบสาม ของพี่ไก่วรายุทธที่โรงเรียนบ้านครัวซีเมนไทยสงเคราะห์ชาวสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียงอย่าลืมไปทำบุญร่วมกันนะคะ ส่วนแฟนละครรากบุญก็เตรียมตัวไปขนลุกกันต่อกับพระนางไม้มากกี้ได้แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากสเตฟานีชอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ